แชร์ทริค ห้า ลูกเล่นดีๆ ใน Google Sheet หนึ่ง ปรับ header ไม่ให้หายเวลาเลื่อนดูข้อมูล บางครั้งเวลากรอกข้อมูลเยอะๆ ก็ลืมว่าหัวข้อของช่องนี้คืออะไรต้องเลื่อนกลับไปกลับมาเพื่อดู ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูวิธีแก้ปัญหานี้กันค่ะ หนึ่ง คลุมดำหัวข้อของข้อมูลที่เราจะให้ค้างไว้ จากนั้นกดที่ดู คลิกคำว่าตรึง จากนั้นก็เลือกแถวที่เราอยากให้ค้างไว้ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้หัวข้อก็จะไม่หายเวลาเราเลื่อนดูข้อมูลด้านล่างแล้วค่ะ สอง เรียกดูสถิติข้อมูลแบบง่ายๆ คลุมดำข้อมูลที่เราต้องการ จากนั้นไปที่แถบเมนู คลิกข้อมูล คลิกเลือกสถิติของคอลัมน์ จากนั้นข้อมูลสถิติของคอลัมน์ก็จะขึ้นมาทางด้านขวา มีทั้งกราฟจำนวน กราฟการกระจายของข้อมูล มีค่าความถี่ของข้อมูลนั้นๆ มีบอกผลรวม ค่าเฉลี่ย ค่ามัธยฐาน ค่าต่ำสุด และค่าสูงสุด สาม ฟังก์ชันปฏิทินและวันที่ ถ้าเราอยากใส่วันที่แบบไม่ต้องพิมพ์ก็ใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็มาคลุมดำในช่องที่เราอยากจะใส่ปฏิทิน จากนั้นคลิกขวา กดเลือกไปที่ดูการดำเนินการเพิ่มเติมสำหรับเซลล์ จากนั้นกดการตรวจสอบข้อมูล คลิกไปที่เพิ่มกฎ จากนั้นเลื่อนดูในแถบเกณฑ์ หาคำว่า เป็นวันที่ที่ถูกต้อง จากนั้นกดเสร็จสิ้น ทีนี้เวลาที่เรากดที่ช่องที่เราใส่ฟังก์ชันปฏิทินไว้ ปฏิทินก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เลือกวัน ไม่จำเป็นต้องพิมพ์วันที่เองเลยค่ะ สี่ การใส่ให้คะแนนรูปดาว สำหรับการให้คะแนนรูปดาว เหมาะสำหรับการให้คะแนน ศูนย์ถึงห้า เท่านั้นนะคะ เพราะว่าดาวเนี่ยมีให้มากสุดแค่ ห้า ดวงค่ะ เริ่มแรกนะคะ แล้วก็คลุมดำเลือกช่องที่เราจะใส่ดาวกันก่อนเลยค่ะ จากนั้นกดคลิกขวา เลือกชิปอัจฉริยะ กดคลิกที่การให้คะแนนค่ะ ทีนี้ดาวก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ เราสามารถกดเลือกได้เลยค่ะว่าจะเอา หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาว หรือ สี่ ดาว หรือ ห้า ดาวก็ได้ค่ะ ห้า ส่งอีเมลหาคนอื่นผ่าน Google Sheet บางครั้งงานในชีตของเราอาจเกิดปัญหา หรือเราอาจจะอยากสอบถามข้อมูล เกี่ยวกับงานในชีตจากคนที่ทำชีตด้วยกัน เราอาจจะไม่ต้องทักแชทข้างนอกไปบอกจุดที่เกิดปัญหา เพราะเราสามารถบอกจุดที่เกิดปัญหาผ่านอีเมลที่ส่งผ่าน Google Sheet ได้เลยค่ะ กดคลิกขวาในช่องที่เราต้องการ จากนั้นเลือกความคิดเห็น ทีนี้เราก็สามารถพิมพ์ข้อความที่เราอยากจะส่งไปได้เลยค่ะ อย่างในตัวอย่างนี้นะคะ บางทีเนี่ยนักเรียนอาจจะส่งลิงก์มาให้เราใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถกดเข้าไปดูได้เพราะลิงก์อาจจะมีปัญหา แล้วก็สามารถส่งผ่านอีเมลไปบอกนักเรียนได้เลยค่ะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่แอดเราก็จะกดเลือกหรือว่าพิมพ์อีเมลของผู้รับได้เลยค่ะ จากนั้นกดติ๊กมอบหมายให้ผู้ใช้ กดมอบหมาย ทีนี้นะคะ ในตัวอย่างเนี่ยคืออีเมลเนี่ยยังไม่เป็น Editor นะคะ แล้วก็ปรับให้เป็น Editor ก่อน จากนั้นก็กดความคิดเห็นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเหมือนกับการแสดงความคิดเห็นนะคะ แต่ว่าอันนี้จะต่างกัน เพราะว่าความคิดเห็นอันนี้นะคะ จะถูกส่งเตือนไปยังผู้รับอีเมลด้วยค่ะ หน้าตาของอีเมลที่จะได้รับก็ประมาณนี้ค่ะ